มึงจะมาเอาหยังมึงบ่มักเลขกูว่าซั่นดอกว่า
<laughs> ให้ลูกซื้อลูกบ่มัก
เออ เออ
บอกซื้อตัวใดก็ค่ะ
บอกซื้ออันห้าศูนย์ศูนย์ห้าแน่เด้อ
Sebenarnya sebenarnya.
ค่ะ
กับห้าหนึ่งหนึ่งห้า
โอ
เขาว่าบ่เขาบ่ซื้อดอกเขาบ่มักเขาว่าจั่งซี้
้ <laughs> บาดนี้เขาสิมาเอาลำไย
บัดนี้แม่เจ้าเจ้าฝันดีๆเด้อบาดนี้เอาไว้ให้ข่อยแหน่ว่าซั่นมันว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้า
เอามึงสิมัก
อืม
สู่ช่องพอสวัยพารวย
ล่ะติบาดนี้ว่าซั่นดอก
เมื่อนี้พอ
<laughs> ยาม
โอ
สวัยพารวยก็
กูบอกมึงก็บ่เอาว่า
้
ได้เดินทางมาหายายปันนะครับเนาะในงวดก่อนเพิ่นก็ให้
ซั่นดอกข่อยบ่มักอีหลีแม่แม่มันก็ตายขี้ดีก็บ่ซื้อนั่นล่ะว่า
อ่าเขานะครับเด้อหาศูนย์ศูนย์หาเพิ่นให้เขาให้สามตัวมาให้หนึ่งหนึ่ง
มันบ่มัก
อันบาดนี้
ศูนย์หานะครับเนาะเพิ่นก็เขา
งวดนี้เฮากินตอนเลยเฮาบ่กินน้ำแล้ว
สองตัวบน บัดนี้เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอสวัย
กินตอนมันติ
<laughs> บ่หันยายซิมละ
พารวยนะครับเด้อ
บัดบัดนี้บังหันซีมเด้
และสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้
บาดนี้สิเอาอีหลีบ่ซิม
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของพอสวัยพารวยนะครับเนาะ
บัดนี้บ่ซีมดอกสิเอาจักหน่อยอยู่กินไล่ก็บ่ให้ขาดสองพันดอกบาดนี้
ก็ขอไปชมไปฟัง
โอ้
นะครับ
<laughs> เอาทุนเฮาหน่อยเนาะ
น้ำฝนยายปันเป็นกำลังสิบอกให้ฟังนะ
ค่ะ
ทุนหน่อยเนาะ
ครับเนาะว่าเพิ่นสิมีแนวทางตัวใด
อยากมาคือหยัง
ตามพอสบายไปเลยครับเด้อ
งวดบางหันสิได้พันกว่าบาทบ่
อืม
โอ้ซิมเบิง
ซีมเบิ่ง
ซิมเบิงได้พันกว่าบาท
ทั้งทั้งก็ร้อยซื้อได้บ่ให้ลูกรู้จัก
โอ
พู้น้ไปอันให้อันเขามาเล่นน้ำเนาะเฮียนพุ่นเขามาเล่นน้ำแม่ลาไปซื้อเลขให้แม่แหน่แม่สิลองเบิ่งหาเทียบหาเทียบมันได้ทุนแม่คืนหาเทียบมันบ่ออกซุมนั้นว่าจั่งซี้ซื้อหยังได้แม่ใหญ่พุ่นนะซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้าว่าซั่นดอก
อื
ก็เขาก็เลยไปซื้อให้หั่นล่ะ
ม ได้ซ้ำ
เออ
ซิมเบิงซื่อๆ
ซิมซิมลองเบิ่ง
งวดนี้สิเอาหลายอยู่ติ
วันนี้คิดว่าสิเอาให้ให้ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเอฟ
ให้ได้หลายกว่าเก่าจักหน่อยอยู่คิดว่า
ซีทุกท่านเข้าสู่ช่องพอสบายครับ
มันฝันเฟินหรอบ่ค่ะตอนนี้ ได้เลขไป
ฝันคือบ่ฝันแต่ว่าได้อยู่แต่หั้นฝันคือบ่ฝัน
โอ้ฝันเป็นจังไดน้อบัดนี้
จักมันสิเป็นจั่งใดเนาะแม่ก็ได้
เว้าให้ฟังแหน่ฝันแบบใด
มันมันมันคล้ายๆกับฝันคล้ายๆกับบ่ฝันนี่ล่ะมันเป็นลางๆแต่ว่ามันเห็นเป็นตัวเลขอยู่ก็อย่าไปเสียแรงปานใดล่ะอย่าไปซื้อหลายคันมันบ่ถูกมันมันสิเป็นทุกข์คันมันถูกมันดีอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ
ค่ะ
อืม
เป็นแนวทาง
เอฟ ซี
เออเป็น
เนาะค่ะมักจัง
ทุกท่าน
แนวทางลองเบิ่งคันมักก็จั่งเอา
ซื้อนำ อืม
พารวย
บ่มักก็แล้วไป
เมื่อนี้ครับพารวยกับเดินทางมาหา
ฝันว่าจังใดก็
แม่บ่ได้ฝันดอกมันเป็นเป็นพอลางๆนี่ล่ะ
ยายปัน งวด จากงวดที่แล้วพาวิ่งพาว่า
อ๋อ
มันมันเห็นเป็น
คนให้ เขาเต็มๆเลยครับเด้อหาศูนย์นะครับเนาะ
นี่เป็นโตมาเลย มันรู้จักเป็นโตมาเลยจั่งซี้นะจักมันสิแม่นบ่แม่น
ไป หาศูนย์ว่า
ตัวตัวใดค่ะบัดนี้
งวด
โตใดติ
คนก็ได้ ได้เต็มๆนะครับเนาะเอฟ
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สี่เจ็ด
อืม
ติดตามให้กับสาพารวยเลยนะครับเด้อ
ถ้ามันสิแม่น
เจ็ดสี่
ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆของท่านเอาใส่ฝีมือหน่อยๆ
แต่ว่าแม่มักเป็นลาง แต่ว่าเลขบนนี่แม่มักหกสี่สาม
หาลงไปของนิ้วมือสี่ผมนะครับเนาะ
หกสี่สาม
อืม มันมาจั่งซั้นเดะล่ะแม่ว่าให้ว่า
สำหรับท่านก็พอแล้วครับเนาะ
ฝันก็บ่แม่นบ่ฝันก็บ่แม่นเพราะว่า
จะดูเพียงแต่รอไปนะครับเออที่บริภาคไปวัน
พอ คับไคคับคานี่ล่ะมัน
พารวย
กันแน่แม่
มื้อนี้ครับพารวย
สวดมนต์แล้วแม่ก็ไปนอนนอนกับแม่ก็บ่นอนโลนเนาะเพิ่นว่าให้นอน
ไปฟัง
คันเมื่อยคันล้าก็ให้ภาวนาเอาอั่นบทนอนก็ได้จั่งซี้นะแม่ก็ว่าภาวนาบทนอนมันก็เป็นลางๆมา
อื ม
ขอที่หนึ่งคนเนาะครับเนาะ
จั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับตาม
ซั้นดอก
ไปครับ
ก็อย่าสิไปเสียแรงหลาย
พารวยไปครับ
อืม
ซื้อ
ตามไปครับ
พอหอมปากหอมคอนี่ล่ะ
ค่ะบัดนี้
ห่าเที่ยมันแม่นก็ดีคันซื้อหลายหลายคันมันบ่ถูกมันเป็นทุกข์สิมาว่าเอ้ยแม่ใหญ่นี่จักแม่นตั๋วเพิ่นสิว่าบ่แม่นตั๋ว
<laughs> บ่ได้ตัวว่าติ
<laughs> บ่ได้ตั๋วเดะมันมันเห็นจั่งใดก็ว่าจั่งซั้นล่ะเนาะ
อ๋อมักมักอัน
อ่า ที่ละเลขล่างนี่แม่มักสี่เจ็ดเจ็ดสี่
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
อืมแม่มักสี่นี่หลายสี่นี่แม่ว่าวิ่งก็ได้พู้นล่ะคิดว่าในใจ
อืม วิ่งสี่เลย
เออแม่เห็นมัน
โธ่
คิดว่าในใจว่าวิ่งสี่ก็ได้พู้นล่ะ
งวดนี้สิเอาหลายอยู่
<laughs> แม่ก็สิลองเบิ่งอยู่ดอกสิซิมเบิ่งอีกสิซิมสองตอนบ่บ่ซิมตอนเดียวคือว่างหั้น
<laughs> ว่างั้นจิ้มตอนเดียว <laughs> ได้เซย
อืม ได้เสยลองเบิ่งซื่อๆอั่นลูกคือบ่มักนำแท้กูย้านมันบ่แม่นคือเขาว่าหั้นนะก็สิบ่กล้าซื้อหลายบาทโตมักคักคักคันมักหาหนึ่งหนึ่งหาแม่นบ่ล่ะ
<laughs> อ่า เออเออ อืมงวดที่แล้วเนาะ
อืม
ตัวบ่มักแต่หาศูนย์
โตบ่มักกันห้าศูนย์พัดได้จ้อยอั่นเออคือดีแท้ว่ากูบ่ได้เสียทุนดอกซั้นดอก
ได้ก็ซิมมึง
ซิมเบิ่งพอมันบ่เป็นทุกข์มันได้คืนมาก็มันบ่ได้กำไรก็ช่างได้ทุนก็เอาว่าซั้นดอก
ลูกเต้าก็ซื้อนำบ่ล่ะเขา
เขาบ่ซื้อจักคนเนาะ
บ่ซื้อแต่คนโอ้ได้ผู้เดียวแคนแคน
ได้ผู้เดียวแค้นๆนั่นแหล้วแต่ว่าอั่นอีมันไปซื้อให้มันก็ซื้อนำอยู่มันก็ได้สองคนอยู่หั้นล่ะเขาไปซื้อมาให้แม่แล้วเขาว่าเอ้ยเอานำแม่ใหญ่กันนะเขาว่าเขาก็เลยซื้อนำเขาก็เลยได้นำ
ปะโต อืม เออเขาได้จักบาทวะเนี่ย
เขาได้ผู้ละพัน
อ๋อได้ผู้ละพันคือกันเอา
มันบ่มีผู้กล้าซื้อหลายเพราะว่าเราทุนน้อย
ค่ะ พ่อได้อั่นจีบเบิ่งเนาะ
เออพอได้เก็บเบิ่งนั่นล่ะมีเท่านั้นล่ะที่แม่ได้หั้นน่ะ
บัดได้ซีมแล้วแซ่บบ่แม่
โอ้
โอ้ยน้อยๆซิมแซ่บๆ
เออ
<laughs>
เออ
ซิมน้อยๆมันน่ะนัวคือหยังนี่เด้
ซิมเลย เออซิมหน่อยๆ
เออ
อืม
ติเอาสู่งวดเอานางยายเนาะ
จั่งซี้ล่ะจะไปเอาหลายเอาพอหอมปากหอมคอ
เออ งวดนี้ได้ได้ดึงเลขสูตรไป
บ่บ่เฮ็ดแม่ว่ามันบ่เข้าแม่เลยบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ดเลย ติ
อืม
จับฝันแล้วโลด
จับฟันเอาเลยคันเฮ็ดมันทันสิจับเอาอยู่ในหั้นมันก็หลายโตมันเข้าอยู่แล้วแต่ว่ามันยังเราสิจับคู่มันหลายอืมมันหลาย
อืม อืม มันหลายมันงงเนาะ เอาความฝันเอาเขียนแขนตัวเดียว
แม่ อืม เอาความฝันเอาความนั่งเอานี่ล่ะ
อื
นั่งเอานอนเอานี่ล่ะ
ม นั่งเอานอนเอาเอาจั่งซี้โลดเนาะ
อืมเอาจั่งซี้โลดห่าเที่ยมันถูก
อืม
สิว่าสิบ่ถูกอยู่บ่คิดมักแรงเติบอยู่เดะมักคือจั่งแม่มักแบบคือมักอั่นเลขห้าหนึ่งหั้นล่ะแม่มักอีหลีจนว่าแม่กล้าเสียเงินสองร้อยว่าซั่นดอก
อืม
<laughs>
มันออกห้าหนึ่งอุ้ยแม่คือสิม่วน
เออ
กระดอกหาหนึ่งก็สิม่วน
คือสิสมน้ำหน้าลูกไผ่แม่บอกให้ซื้อมันบ่ซื้อซั้นดอก
<laughs> ไปสิไปย่อเย้ยเขาอีก
อืมแต่บ่มื้อใดมันสิมาเจ้าเลขสิเอานี่แม่จั่งได้ไปมันสิมาถ้าเบิ่งมัน
เออ
มันบอกให้เอาไว้ท่า
เอางวดนี้ขึ้นหน่อยตัวใกล้ๆมือฟันธงอีกว่ายาย
ใกล้ๆมือก่อน
อืมอัน
หาเทียมมันมีอีกฟังๆเบิ่งอีกก่อน
งวดนี้มีหกสี่สาม
อืมเท่านี้ละบาดนี่
สี่เจ็ดเจ็ดสี่เท่านั้นก็ตัวเดียวกันเนาะสี่เจ็ดกับเจ็ดสี่เนาะ
เออ เอ้าเพราะว่า เฮาเฮาอันเฮาภาวนานี่มันคือบ่ได้หลายตัวเด้มันก็มีเท่านั้นเด้มันบ่คือเลขเขาเจ้าคำนวณเอาเด้
อืมเอาโทรศัพท์ผู้ใดต้องหนองบัดนี้ <laughs> มันบ่คือเลขเฮาคำนวณมันหลายเนาะ
คำนวณมันหลาย
อืมวิ่ง
อันนี้
สวัสดีครับ
สี่ว่าซั่นเนาะ
มีแม่แม่วิ่งสี่เด้อบัดนี้คิดว่า
ครับผม
อืมวิ่งสี่
อืม
หกสี่สามสี่เจ็ดเอาย้ำอีกเทื่อเนาะ
อืม
คุณแม่มักหลายหลายตัวใดก็ละแม่มักหลาย
มักสี่เจ็ดแต่ละหลาย
ครับผมครับครับ
สี่เจ็ด
อืม
โอ้มักหลายหลายนี่คือสี่เจ็ดมักคักมักแน่เนาะค่ะ
อืม อืมเพราะว่า
เอาละหกสี่สามบ่ค่อยมักบ่ยาย
ถ้ามันเห็นค่าตามมักตัวนี้ก็ได้แต่ว่ามัน
<laughs> ครับครับครับ
เจ้
เป็นสามตัวอย่ามันบ่มาครบ
เฮาก็ตัดคู่เอาตัวเนาะ
ยัง เอ่อเอ่อค่าน้ำมันรถไปแล้วครับไปแล้ว
<laughs> อย่ามันบ่มาครบคันตัดคันตัดซื้ออาจสิแม่นหกสี่เนาะ
เออตัด
หกสี่หกสามแม่นบ่
ครับสิบเก้าบาทคือเก่าครับ
มันเป็นได้เบิดได้นี่หกสี่แล้วก็สี่สามแล้ว
มันเป็นได้เบิด เออ
เพิ่นว่าอั่น
ก็หกสาม
เออ
หนทางโค้งกับงอคือกัน
ตัดเอาจังซั่นเนาะ
เออมันก็ได้
เด้อเพิ่นว่า
อาจ
สามคู่ถ้า
นะครับเด้อ
อาจสิแม่นอืม
เฮาตัดเอานะจ้ะ
โค้งกับงอมันก็เป็นอันเดียวกัน
แต่ว่าวิ่งนี่คือคือสี่นั่นล่ะ
อ่าแม่ นะครับ
อืมวิ่งคือสี่นี่จังไดก็มามาล่างมาบน
ครับอันนี้โค้งกับงอ
เอามามา
แม่
นี่หมายความว่าเลขหกกับเลขเก้านะครับเด้อเป็นตัวเดียวกัน
บ่บ่วิ่งจังไดมัน มันอ่องลองมาก่อนหมู่แม่เนาะ
อืม
อ่องลองมาก่อนหมู่แม่เออมัน
มันสิมาล่างบ่
ครับ
อยู่หลังแต่มันขึ้นมาจังซั่นแหม
ครับ ครับ
อืมมันต้องมาล่าง
อันนี้มันเอออันนี้มันอยู่ทางบนอันนั้นมันลงอยู่ทางใต้เลยเนาะแม่ก็ว่าล่างตัวั
คร บครับผม
อ
คันบ่แน่
ครับ
ืม
ใจก็
ครับครับ
บนล่างโลดนั่นเนาะ
บนล่างแล้วเนาะ
คันแม่ซีมแม่ก็สิซีมทั้งบนทั้งล่างล่ะว่ามันบ่แม่นอัน
ครับครับมื้อแรกเลยครับเข้าไปหาปู่สิได้คุยให้ปู่ฟังครับ
อรหันต์เด้นี่อรหมุนเด้นี่
เออพ่อยังก็ละลืมซื้อพ่อแสกเนาะครับเนาะ
อ่าเอาอันนี้คือแนวทางจากแม่ปันเนาะ
ครับ
เออ
ค่ะเนาะ
พ่อพ่อแสก
มักเลขบ่คือบ้านเพิ่นดอกแม่หั่นน่ะแปลกหมู่อยู่
อืม
ครับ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 ผมครับ
หมู่เขาเจ้าสิเป็นจั่งใดบุ แม่บักอ้อยมันบ่ซื้อเลขหลายงวดแล้ว
อืมค่ะเอาขอบคุณแนวทางคุณแม่เนาะค่ะเดี๋ยวไกลมือเฮามาย้ำอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะ
เออ เออพุ่นละไกลๆมือพุ่นละจังมาย้ำอีกไหมหาเที่ยฝันอีกหาเที่ยฝันไหมมันมันแม่บ่ใครได้ฝันนี่แม่ฝันกับฝันน้อยๆเอาเจาะแค่นี้ล่ะ
ค่ะ อืม
บ่ได้ฝันหลายเพราะขับใครขับข้านี่ก็คันสิแม่นก็แม่นโลด
ค่ะ อืมค่ะขอบคุณได้หลาย
คันบ่แม่นก็ข้างเคียงคือจังแม่บอกคุเที่ยนั่นล่ะ
อ่าค่ะขอบคุณค่ะ
อืมอยู่ตลอดติ
นอนดึก
ค่ะ
ติ
นอนดึก
นี่คือแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลใน
ติ
เอฟ ซี พิจารณาก่อนซื้อถ้ามักก็จังคอยซื้อนำเพิ่นเนาะค่ะคันบ่มักเฮาก็ผ่านผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งในคลิปแล้วให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อขออภัยเด้อค่ะปากกามันบ่แดงเพราะปากกาแดงเบิดหมึกพอดีเนาะค่ะค่ะสวัสดีเด้อค่ะให้โชคให้หมานร่ำรวยทุกท่านนะคะ